จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระชนมพรรษา 70 พรรษา ในวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายธนูศักดิ์ เสมอภาค นายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เปิดศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ณ บ้านก้าวหน้าสามัคคี หมู่ที่ 6 ตำบลโนนโพธิ์ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ นางอัมพวัน แสงทอง พัฒนาการอำเภอได้กล่าวว่า เพื่อให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และการบริหารจัดการชุมชน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ณ ศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นายวิชัย แซ่พัว บ้านก้าวหน้าสามัคคี หมู่ที่ 6 ตำบลโนนโพธิ์ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ยังมีหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดศูนย์ผู้นำจิตอาสา และได้เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา เป็นการใช้น้ำจากพลังงานดวงอาทิตย์ การจัดบริหารสวนแบบผสมผสานเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สร้างรายได้เพิ่มขึ้นในครัวเรือน นายธนูศักดิ์ เสมอภาค นายอำเภอเมือง ยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่ตลอดว่า น้อมนำศาสตร์พระราชาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในครัวเรือน จะทำให้ครอบครัวของเรามีความอบอุ่น มีความสุขอย่างยั่งยืนในชีวิต นิวส์ 24 สถานีประชาชน ประวัติ นิธิ เตชยสกุล ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน